อ่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวสวัสดีค่ะดิ พูดดิ
พอขึ้น จะ
พูด วันนี้น้องไอเดียจะมาเล่นเกม Roblox ด่าน
พูดตามพ่อ พูดตามพ่อ
พูดไปเลย ชวนเพื่อนๆมาเล่นอ่ะ
เพื่อนมานี่สิ หาทำไมไม่
วันนี้น้องไอเดียจะมาเล่นเกม Roblox จะพาไปดูว่าด่านนี้
ชวนพ่อเร็วเมื่อกี้
จะมีสวนสนุกตรงไหนบ้าง
ชวนพ่อเลยเมื่อกี้นี่ชวนชวน
มาเดียพ่อขึ้นด้วย
ขึ้นอ่ะหนูเป็นผู้ชาย
ก็เพื่อนขึ้นไปด้วยอะพ่อจะขึ้นได้ไงอะ
โอเคเดี๋ยวหนูเอารถนี้
พาพาพ่อไปสวนสนุก
ไม่เพื่อนอย่าขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น เพื่อนอย่าเพิ่งขึ้น นี่เพื่อนมาขึ้น
ไปพาพ่อไปสวนสนุก สวนสนุกตะเกีย
ฮะ
ที่เดียพาพ่อไปอ่ะ
โอเค
เราจะไปเล่นเครื่องเล่นกันว่ามันมีเครื่องเล่นอะไรบ้าง
โอเค
ใช่ไหม
ใช่ ทางนี้เลยนะเพื่อน
มีใครเคยเล่นบ้างครับ ขอรับชมอย่าลืมกด
หาไม่เจออ่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องไอเดียด้วยนะครับ
หาไม่เจอ มากิน วิ วิ วิ
ไปสวนสนุกกัน สวนสนุกอยู่ไหน ขับรถไป
วิวิ <laughs> ขับยากจัง
ทำไมตัวไอเดียเลยมาอย่างนั้นน่ะ
<laughs> เอ้าแล้วเพื่อนหาย พ่ออยู่ไหน
พ่ออยู่นั่งอยู่ในรถเนี่ยแหละ พ่อตัวเล็กอยู่ข้างหลังเห็นไหมน่ะ ส่องดูดิ พ่อนั่งอยู่หลังหน้า
<laughs>
พ่ออยู่ข้างหลัง คนผู้โดยสาร
แต่ทำไมพ่อไม่ตัวใหญ่
ก็ไอเดียโตแล้วไง พ่อยังเป็นเด็กอยู่
เพื่อนก็โตแล้วเหรอ
ใช่ ไหนไปสวนสนุกเร็วๆเพื่อนอยากดูสวนสนุกว่ามันเป็นมีอะไรเล่นบ้าง
โอเค
ขับรถพาพ่อไปหน่อย
เอารถพาเพื่อนไปไป เฮ้ยไฟแดงไฟแดงวาย้
โอ ยระวังโดนตำรวจจับนะ ฝ่าไฟแดงอะ
ไม่ ไม่มีไป มันไม่มีคนหรอก ไฟเขียวไป
ออกไฟเขียวแล้วไป
อีเลย
ไปเลย ไปสวนสนุกกัน
พ่อ พ่อเราอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวหนูเป็น เดี๋ยวหนูไปเก็บของขวัญก่อน นี่ของขวัญสองอันเลย อันนี้
มันเก็บได้เหรอ
ละ
โอ้ยเก็บของขวัญ
เฮ้ย
เร็วๆ พ่อรอไปสวนสนุกอยู่
เฮ้ยรถ โอเคพ่อ หนูเก็บมาไว้ในกระเป๋า วิ <laughs> เล่นน้ำเลยวิทับกระโปรง พ่ออืมนี่ โอ้ยเพื่อนอยากไปสวนสนุกแย่แล้ววะ
ไป ไปสวนสนุกกัน
พ่ออย่าเพิ่งเดี๋ยวหนูปรับตัวก่อนตรงนี้ ปรับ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 
โอเค กลายเป็นเด็กเหมือนพ่อแล้ว
แล้วหนูจะขับรถได้ไหม
ได้
ไม่ได้
ไปเร็ว
เพื่อนอยากไปสนุกแย่แล้วอ่ะ
ใช่ เพื่อนๆอยากเห็นสวนสนุก
หนูโตยัง
โตแล้วไป
เอ้า ทำไมมัน
ไปเถอะ ไม่ต้องปรับแล้ว
มันทะลุอ่ะ เอ้า เอ้า <laughs> ทำไมทรงผมหนูจะรู้อ่ะ
ไปเถอะ
พ่อไปไหนดี
สวนสนุกไง
สนุก เอา อยู่นู่นไงพ่อหนูจำได้
ไปสิ
อยู่ตรงนี้
นั่งรอจนเหี่ยวเฉาตายหมดเลย
นี่
ไม่พาไปสักที
<laughs> นี่ตรงนี้ทิ้งแล้ว
ไหน
นี่ลงมา
ไปกัน
พ่อหนูหนูได้รถใหม่ด้วยอ่ะ เนี่ยพ่อดู เนี่ยพ่อหนูได้รถใหม่ด้วยอ่ะเนี่ยเนี่ยหนูได้รถใหม่ด้วยอ่ะ
มา โอเค มาเราไปเล่นสวนสนุกกัน
เอ้าพ่อเมื่อกี้เพื่อนขี่คอหนูอ่ะ
พ่อกี่ขอ
ทำไมพ่อขี่
มีอะไรเล่นได้บ้างสวนสนุกไป พาเพื่อนไปเล่นกัน
เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
กับพ่อนี่ไง
เอาแล้วเพื่อนหนูอ่ะ
มาตี้ก็วิ่งตามพ่อมาตี้พ่อเข้าสวนสนุกแล้วเนี่ย เออ วิ่งตามกันมา สวนสนุกมีอะไรบ้าง
นี่มีขนมเค้กไปกินขนมกัน
อุ้ยไปเล่น ไปเล่นม้าหมุนกันดีกว่า
ไม่หนูจะเล่นไดโนเสาร์พ่อไปเล่นม้าหมุนเลยเดี๋ยวหนูจะเล่น ไดโนเสาร์เอง
อันนั้นก็เล่นไดโนเสาร์เหมือนกัน
เล่น เล่นไดโนเสาร์เหมือนกัน
มีไดโนเสาร์
เอาเอาหรือติดอ่ะมันไม่ใช่ไดโนเสาร์ดีแล้ว
โอ้เป็นไดโนเสาร์รถใช่ไหม แล้ว
อ๋อมาหนู
ไปไหนกันต่อ
หนูจะเล่นม้าหมุน
ไปเล่นม้าหมุนกัน
ไม่หนูจะเล่นสไลเดอร์
ไหนสไลเดอร์อะ
อยู่นู่นไงอยู่นี่ถึงกัน
โอ้ยสไลเดอร์ใหญ่มาก เพื่อนๆมันเล่นกันเลย
อันนี้มันมีสระว่ายน้ำด้วยนะพ่อ
โอ้สไลเดอร์สระว่ายน้ำหรือเปล่า
ใช่
โอ้โหสวนสนุกน่าเล่นมาก
มีใครเล่น
มาเล่นกันเยอะๆนะครับ
มีใครเล่น มีใครเคยเล่นด่านบุ๊กไพเว่นมั่งนะครับอ้า
เฮ้ยน้ำน้ำกระเด็น ใช่ไหม
รถไฟ
อ๋อรถไฟเหาะ
ใช่
อุ้ยนู่นนู่นไปนั่งรถไฟเหาะ
พ่อ มานี่นี่
อันนี้สวนสนุก อุ้ย อุ้ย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 นี่สวนสนุกเด็กเล่นใช่ไหม
ใช่
นี่นี่พ่อมาไต่ตรงนี้นี่ เดี๋ยวมาไต่ดิ
ไต่ตรงไหน
นี่ไง
อยู่ไต่เปมันไม่ใช่ มันไม่ใช่นี่มัน
เนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ลุย
พ่อไต่ขึ้นเนี่ย
ไต่
เป็นไง
หนูไต่ไม่เป็นอ่ะ
ไต่มาดิไต่มาหาพ่อสิ
ไต่แล้วนี่มีบันไดด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นบันได
บันได
อุ้ยพ่อตก
นี่ <laughs> พ่อนะมันกระเด็นมาใส่หนูอ่ะ ให้ลงไว้เลยมีสองจับ วิวเฮ้ยพ่อหนูได้แฮมโบลีมาด้วยอ่ะเนี่ยดู
ไหนไอเดียอยู่ตรงไหนแล้ว กระโดดน้ำเหรอ
พ่อ พ่อดูหนูได้แฮมโบลีมาด้วยอ่ะ
ปิ้วพ่อกระโดดน้ำเฮ้ยพ่อก็ได้
พ่อแต่เมื่อกี้หนูได้แฮมเบอร์รีมาด้วย มันอยู่นะ แฮมเบอร์รีอะไร
นี่พ่อมาหาแล้วไปเล่นอะไรกันต่อดี ม้าหมุนปะ
นี่
อุ้ยขับเครื่องบินอะไรอ่ะ
เครื่องบินขนม
พ่อขึ้นด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้
ไม่ได้อ่ะ พ่อขึ้นไม่ได้อ่ะไอเดียเหาะขึ้นไปแล้วอ่ะ
ก็ พ่อ พ่อก็มี พ่อก็มีของตัวเอง
โอเคพ่อไปด้วย
โคตรเท่อะของพ่อ เอ้าหนูไม่มี
แล้วแล้วลงยังไงอ่ะ
ก็กดไป
อ๋อนี่นี่กดลง เฮ้ยพ่อมันอยู่บนนี้
มันจะมาไหมรถไฟ รถไฟหอ เออ
ไปเล่นเครื่องเล่นอื่นกันเถอะ
โอเคหนูอยากเล่นเรือ
เรือไม่มี
นี่นี่อยู่นี่
อ้าว
โอ้
อุ้ยรถไฟเหาะ
มันกระเด็นใส่หนูอ่ะ
ไปขึ้นรถไฟกันดีกว่าไปไหมมีมันขึ้นตรงไหนอะ
มาตามหนูมา
มา ไปขึ้นรถไฟกันดีกว่าพาเพื่อนๆไปขึ้นรถไฟกัน
ทางนี้ทางนี้ขึ้นพ่อขึ้นเรือก่อนไหม
ก็อยากไปขึ้นรถไฟ
หนูอยากขึ้น
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เรือ
อันนี้คือ
เรื
เรือ
อ พ่อหนู
เรือโจรสลัดไป
ไปยังยัง
ไปห้าสี่ สาม
สามสอง
สองหนึ่ง
หนึ่งศู
ศูนย์
นย์ ไป
อ้าวแกว่งเสียวไหมสนุกไหมเอ้ยุเรือโจรสลัด
สน ก เรือโจรสลัดหนูจมหนูจะจมหนูจะจม
เฮ้ยเฮ้ยเกาะดีๆนะระวังตกนะไอเดีย
จะจมมา
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องน้องไอเดียนะครับ
เฮ้ยมีไข่กระต่าย
โอ้ยอุ้ยแกว่งแรงมาก
อ๋อ แข็งแรงมาก
โอ้โหสวนสนุกอย่างใหญ่มีมาเล่นกันสองคนเองอะ
สนุกอ่ะ ได้ไม่มีเพื่อนจบแล้้วเฮ้ยพ่อหนูยังได้อันนี้ไหม
โอ้เสร็จแล ว เฮ้ย
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ไปเล่นเครื่องเล่นอื่นต่อ
พ่อหนูอยากเล่นอันเนี้ยมาหมุน
ไป มาหมุนมาหมุนมาหมุน
เดี๋ยวค่อยมาเล่นโดตี พ่อหนูจะขึ้นอันนี้ขึ้นอันนี้ขึ้นอันนี้ ขึ้นแล้วเฮ้ยพ่อหนูได้เครื่องบินมาด้วยอ่ะ
พอขึ้นไดโนเสาร์
เฮ้ย
ขึ้นไดโนเสาร์
ขึ้นไดโนเสาร์
โอ้โหนั่งคอยห้างชมวิว สบายใจเฉิบเครื่องเล่นอย่างใหญ่เล่นกันแค่สองคน
หนูขอนั่งด้วย
อุ้ยตก
หนูตกทำไมไดโนเสาร์มีอันเนี้ยด้วยหนูชอบปุ่นอ่ะ
ไปเล่นอะไรต่อดีนะ
หนูจะเล่น จะเล่นรถไฟเหาะ
รถไฟเหาะอยู่ตรงไหนครับพาไปหน่อย
พ่อ เฮ้ยพ่อแล้วขึ้นหอคอยกันไหม
ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปเลย ไหนอ่ะ
นู่นนู่นนู่นชิงช้าสวรรค์ไปชิงช้าสวรรค์กันไหม
ไหน
มาฝั่งนี้ชิงช้าฝัน
ทางนี้หรอ
นี่ตามพ่อมา
หนูอยากดูอันนี้ก่อน
เนี่ยตามพ่อมาชิงช้าสวรรค์
คืออะไร
มาทางนี้ เร็วเร็วเร็ว ชิงช้าสวรรค์
เอาหนูขี่คอพ่อ
นู่น นู่นเห็นไหมชิงช้าสวรรค์
หนูอยากเล่นอันเนี้ย
พาพ่อไปเล่นชิงช้าสวรรค์ก่อนป่ะ เร็วมางี้ทางขวา
อันนี้หรอ หนูอยากเล่นอันเนี้ยยังไม่เคยเล่นเลยยังไม่ได้เล่นเลย
นี่
เร็วๆหนูจะไปแล้วนะ
โอเค ต่อไปเล่นชิงช้าสวรรค์นะ
พ่อหนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่
ห
สาม
กเจ็ด
สอง หนึ่ง
แปดเก้า
ศูนย์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้เขาเรียกเครื่องเล่นอะไรอะเสียวมากเลย
หนูไม่เสียวมันจะมันจะลงแรงนะ
หูยังสูงยัง ยังสูงอะ
วื
เอ้
้
ย
น่ากลัวเหรอไม่น่ากลัวทางไหน หนูไม่กลัวหรอก
ใครเคยเล่นบ้างอย่างเงี้ย
ดูหนูทำหน้า
โอ้โห ยังสูงอะลงอย่างเร็วอะเออ
หนู <laughs> มันดึกแล้วพ่อ
เสร็จหรือยัง
ดึกแล้ว
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะหมดรอบอะ ต่อไปพ่อขอไปเล่นชิงช้าสวรรค์นะ
โอเค
ก่อนกลับบ้านโอเคไหม ไป
เดี๋ยวหนูไปซื้อบ้านหนูลืมซื้อบ้านเฮ้ยพ่อเราได้เรือมาอีกแล้ว
โอเค ไปไปพาพ่อไปเล่นชิงช้าสวรรค์ก่อน
โอเคได้
มืดแล้วต้องกลับบ้านนอน ใช่ไหม
ได้แต่
มาพ่อมารอชิงช้าสวรรค์แล้วเร็วเร็ว
พ่อดูหนูสิ
เร็วเร็วเร็ว
หนู เนี่ยพ่อหนูร้องไห้แล้วเพราะว่าหนูกลัวอันนั้น
โอ้ยพ่อเหมือนกัน ป้าพ่อมารอชิงช้าสวรรค์แล้ววิ่งมาวิ่งมา
หนูเปลี่ยนหน้าตรงนี้
เออ
พ่อพ่อดูพ่อดูเด่นเพ่
มาเร็วๆพ่อรอชิงช้าสวรรค์แล้ว
โอเค
เดี๋ยวมันจะกลับบ้านดึก
เดี๋ยวบ้านดึกก็หนูเป็นผู้ชายก็ต้องเอาหน้านี้
เร็ว น่ะไอเดียไม่มาสักทีอะ
พ่อนี่หนูเท่ไหม เอ้าหนูขึ้น พ่อหนู ขึ้นแหละเฮ้ยพ่อหนูขึ้นมันได้อันนี้ พ่อรอหนูแป๊บนึงนะ พ่อรอหนูก่อน พ่อรอหนู
ลงมาตี้มานั่งกับพ่อตี้
โอเค
ลงมาใหม่มานั่งกับพ่อ นี่ เป็นไงพ่ออยู่อันล่าง อ่า
หนูอยากดูอันล่างด้วยอะ
มาตี้มานั่งกับพ่อสิ
พ่ออยู่ไหน
ขึ้นมา ขึ้นมาติ โอ้ต้องให้พ่อลงไปด้วยนะ อันนี้มาขึ้นอันนี้กัน โอเค
พ่อหายไปไหน
ก็นี่ไง อ้าว พ่อก็นั่งกับไอเดีย
ไม่ได้นั่ง
ไอเดียอยู่ไหน
พ่ออยู่นี่
เดีย ไป
<laughs>
วันนี้น้องไอเดียก็พาเล่นสวนสนุกแค่นี้ก่อนนะครับ มีใคร
พ่อมา
มีใครอยากให้ไอเดียไปเล่นอะไรบ้าง คอมเมนต์มาได้นะครับ
พ่อหนูอยากเล่นอันเนี้ย
วันนี้น้องไอเดียขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
อยากเล่นแทมโบลีนอ่ะ
โอเค
มีมดด้วย